เซ็นสัญญาจ้างทำงานไว้1 ปี แต่ขอลาออกก่อนได้ไหมคะ
เซ็นสัญญาจ้างไว้ 1 ปี แต่ถ้าอยากลาออกก่อนกำหนดจริงๆ สามารถทำได้ แต่ถ้าไม่รอบคอบอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายโดยไม่รู้ตัว ถ้าในสัญญาจ้างระบุไว้ว่าต้องทำงานให้ครบ 1 ปี แล้วคุณลาออกก่อนกำหนดจริงๆ นายจ้างมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายได้ค่ะ แต่นายจ้างจะต้องหาข้อพิสูจน์ให้ได้ว่าเกิดความเสียหายจากการลาออกของคุณจริง และศาลก็สามารถพิจารณาปรับลดอัตราค่าเสียหายได้ หากกรณีที่มีมูลค่าสูงเกินไปหรือไม่เป็นธรรมค่ะตามกฎหมายแรงงาน หากในสัญญาไม่ได้ระบุเรื่องของการลาออกไว้ ลูกจ้างควรแจ้งลาออกล่วงหน้าอย่างน้อย1งวดการจ่ายค่าจ้างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เงินเดือนออกทุกสิ้นเดือน ลูกจ้างจะต้องแจ้งก่อนวันลาออกในสิ้นเดือนนั้นๆ หรือถ้าในสัญญาระบุเป็นกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน อย่างเช่น 30 หรือ 60 วัน ลูกจ้างก็ควรปฏิบัติตามข้อกำหนดค่ะ ยกเว้นสัญญาจ้างบางประเภท เช่น งานเฉพาะกิจ งานตามฤดูกาล หรืองานโครงการที่มีกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดชัดเจน หากคุณลาออกก่อนกำหนด จะทำให้นายจ้างสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ง่ายกว่าปกติ หากไม่มีเหตุอันสมควรในการลาออกค่ะ สรุปคือสัญญาจ้าง 1 ปีลาออกได้ แต่ต้องอ่านสัญญาให้ละเอียด และปฏิบัติตามเงื่อนไขให้ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าไม่มั่นใจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายแรงงานเพื่อความชัวร์ที่สุดค่ะ